พูดถึงกบฏเงี้ยวเนี่ยเขาจะมองหันเรื่องว่าเออไทยใหญ่นะครับเป็นอันธพาลที่บ่พอใจถูกปราบปรามนะครับเป็นชุมโจรอย่างต่างๆขึ้นมาแต่แต่แต่แล้วมันมันจะมีเฉพาะแป้มันขยายไปทั่วในในภาคเหนือในด้านหนึ่งมันสะท้อนความบ่พอใจของรัฐที่เข้ามาควบคุมผลประโยชน์นะครับหรือสิทธิประโยชน์ที่คนใต้บังคับอังกฤษไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่ม่านหรือใครต่างๆก็ตามเพราะว่าอย่าลืมว่าหมู่เนี่ยเข้ามากับธุรกิจใหม่ก็จะใจนะครับ คนงานที่เป็นคนในบังคับของตัวเก่านะครับเป็น subject ก็คือเนี่ยม่านนะครับเงี้ยวนะครับอันอย่างต่างๆดังนั้นหมู่นี่ก็จึงเป็นใจแค่บ่ใจแค่บะแก้วบะคำและหมู่เงี้ยวหรือไทยใหญ่แล้วเนี่ยมันบ่ใจคนนอกในสังคมล้านนามีบทบาทเป็นพ่อก้าก้าขายระหว่างล้านนาขึ้นไป
อืม
เจียงตุงลัดฉานสิบสองปันนาอย่างหมู่เนี้ยจึงเป็นใจคนแปลกหน้าสยามต่างหากเป็นคนแปลกหน้าในสมการของอำนาจนี่
อืม
เขาถามว่ากบฏเงี้ยวเนี่ยเอ่อการห้างเจ้าเมืองแปะเองก็ยังเอ่อเทคไส้กับตัวกบฏเงี้ยวอยู่กับกบฏเงี้ยวโอเคมันจะมีตั้งหลังคนแปะพยายามจะเขียนอธิบายว่าโอ้บัจใจล็อกอย่างนี้ก็ก็ว่ากันไปอย่าลืมว่าปีสองสี่สี่ห้าเนี่ยบัจใจเฉพาะกบฏเงี้ยว
อ่า
ตีอีสานก็มีผีบุญตีใต้ก็มีกบฏแขกเจ็ดหัวเมืองนะครับดังนั้นมันเป็นมันเป็นความพอใจที่มันเกิดขึ้น
อืมครับ ครับ
พร้อมๆกันนะครับในปีเดียวกันนี่แหละนะครับ
ครับ